เอาละทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นหน่อยดีกว่าครับ และดับไฟได้ทุกเมื่อ
ชมเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแจ็ค อุกฤษฏ์ บัวเฟื่องครับ อายุ สามสิบแปด ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ ก็กลางวันเปิดคาเฟ่ร้านกาแฟครับ และกลางคืนก็เป็น ร้านอาหาร ขายเครื่องดื่มครับ ก็มีทำสวนด้วยครับ เป็นสวนผลไม้ครับ
โอ้
เป็นสวนพวกเงาะทุเรียน ชอบมอเตอร์ไซค์ครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายปีแล้ว
นาน
โอ้โห
นี่ของพี่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแพนภาแพนภาแพนภาเฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมคันเล็กอะ
เอาจริงๆแล้วผมมีมอเตอร์ไซค์ประมาณเจ็ดคันครับ ก็ยังไม่จะเรียกว่าสะสมนะครับ เพราะว่าคนที่สะสมจริงๆเขามีมากกว่านี้ เป็นจริงเป็นจังกว่านี้ครับเอ่อถ้าถ้ามีอย่างผมเรียกว่าใจรักดีกว่า
โอ้ยน่ารัก
ดูแลขนาดไหนเหรอ รถผมถ้าอยู่ที่บ้านนะ ผมจอดอยู่ในห้องแอร์นะ ถ้าถามว่าวันนี้ไม่มีลูกนะ มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนลูกผมแหละ ผมเคยไปขี่ใน track day เวลาจัดงานอย่างเงี้ยเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่ว่าไปแข่งเป็นจริงเป็นจัง สนามบุรีรัมย์ไปขี่กับพวกนักแข่งเขา ส่วนเรื่องกลุ่มเพื่อนจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเปิดสังคมใหม่ๆ มีเพื่อนใหม่ๆ ซึ่งผมก็จะมีเพื่อนอยู่หลายๆกลุ่มคืออย่างเช่นกลุ่มดีเจอ่ะผมเรียนดีเจอยู่ด้วยจะมีเพื่อนสังคมกลุ่มดีเจหรือพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์แต่ละยี่ห้อก็จะมีเพื่อนหลากหลายไป เพื่อนกลุ่มผู้หญิงมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับเพราะส่วนใหญ่ดีเจจะเป็นประเภทประมาณผู้หญิงเยอะอยู่แล้ว ก็ถ้ามีแฟนก็ต้องคุยกันนะครับน่าจะน่าจะเข้าใจในระดับหนึ่งเพราะว่าคือสำหรับผมคือเพื่อนก็เพื่อนแล้วแต่เราจะมีระยะของเราอยู่ คือผมมองว่า ถ้าอยู่กับที่มันจำเจ รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ส่วนเรื่องในอนาคตในตอนนี้หลายๆด้านก็พร้อมพอสมควรแล้วครับ ถ้าถามว่าเรื่องครอบครัวมีแฟนโอเค แต่ถ้าถามว่าเรื่องมีลูก ความรู้สึกส่วนตัวคืออาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เพราะว่าผมยังใช้ชีวิตเต็มที่อยู่ไงครับ เราเป็นห่วงคนอื่นเขามากกว่า ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟนะครับ ตอนนี้หลายๆอย่างผมก็พร้อม เหลือแค่ขาดคนที่จะยอมมาเป็นแฟนอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะพวกเธอ
ดับไปยี่สิบเอ็ดคนเหลือเก้าคน ไม่ใช่เรื่องง่ายในการอธิบายว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครคุณเป็นหลายอย่างมากไหนลองเรามาไล่ดูสิครับอะไรที่เป็นคุณบ้างตอนนี้คุณเป็นดีเจ
เธอ เออ
ครับ
คุณเป็น
เจ้าของร้านเนี่ย
อ่ะ
ร้านอาหารร้านเหล้าครับ
ร้านเหล้า
อ่า
ร้านกาแฟ
อ่ะ ร้านกาแฟ
อ่า
แล้วก็ทำสวน
ทำสวน
ทำสวน
ครับ
โอเค
สวนเงาะสวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัด
จันทบุรีครับ
มีใหญ่ไหมสวน
ประมาณห้าสิบไร่ครับ
ห้าสิบไร่นะเธอ
นั่นน่ะดิปิดไฟทำไมอ่ะ
อ่า
เก็บแค่ทุเรียนก็เละเทะแล้วเธอ
แล้วก็เป็น biker ด้วยเนี่ยคุณห้าอย่างรวมความเป็นผู้ชายคนนี้
แล้วก็มีแมวอ้วนน่ารักแมวชื่ออะไรอ่ะ
ฟาวเลอร์ครับ
เปาเลอร์
ครับผม
คุณณปภาฮะเป็นไงโปรไฟล์เขา
สายมอไซค์อ่ะยายมอไซค์
จริงๆอ่ะโปรไฟล์ถ้าถ้าถ้าพูดถึงโปรไฟล์เนี่ยก็คือผ่านหมดแหละ
เออ
ถ้าพูดถึงโปรไฟล์นะ แต่ว่า ก็ต้องมามาคุยกันเรื่องนิสัย เพราะว่า biker เขาก็จะมีนิสัย
ยังไงนะพา
biker เขาก็จะมีนิสัยที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
มี passion
อ่า
มีอารมณ์ที่ เราจะต้องเข้าใจเขาเยอะ
เหรอเหรอ
ซึ่งอยู่ด้วยโคตรยากเลย
ๆ ใช่ก็
ครับ
หมายถึงถ้าเป็นถ้าเป็นแพทไงแต่ถ้าเป็นเป็นเป็นคนอื่นอาจจะ
เออ
เพราะว่า biker บางคนเขาก็มีแฟนมีอะไรแต่งงานไปก็มี
เออเออมัน
อ่า
อาจจะติด
จริงไหมมันจริงไหมพี่
ก็
ไหมคะ
biker
แล้วแต่คนมากกว่าครับ
เหรอคะ
คนมากกว่า
เหรอแล้วมีแบบอะไรนะอะไรนะอะไรนะ โลกส่วนตัวอะไรนะ
โลกส่วนตัวสูง
โลกส่วนตัวสูง
ก็สูงสูงบ้างต่ำบ้างครับ
เป็นตัวของตัวเองไหม
เป็นตัวของตัวเองไหม
passion เยอะ
กลางๆดีกว่าครับกลาง
อ๋อ
อ่าเนี่ยถาม
เจ้าชู้หรือเปล่า เจ้าชู้หรือเปล่า biker
เจ้าชู้หรือเปล่า
ๆนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแวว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 
นิดหน่อย นิดหน่อย
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจังหวะ ที่หนุ่มโสดบอกว่าโอ้ผมไม่มีลูกแล้วครับผมก็รักมอเตอร์ไซค์เหมือนลูกแล้วครับมอเตอร์ไซค์อยู่ในห้องแอร์เท่านี้จบประโยคนี้บีบีกดโป้งดับไฟเลยอ๋อ
หนูเป็นคนที่ชอบเด็กค่ะ
อ๋อ
คือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วคุณไม่ชอบเด็ก มันทำให้เราอยู่ด้วยกันยากค่ะ
แสดงว่าคุณอยากมีลูก
ก็ใช่ค่ะ
คุณมีความพร้อมเป็นแม่มากๆเลยนะครับ
ทำไมคะคุณดูจากตรงไหนคะ
หมายถึงว่าเออเขาก็ดูอยากมีครอบครัวก็อยากจริงจังมี
เขาดูจาก
ก็นี่ไงถามเขาเนี่ยค่ะ
อนาคตนะครับ
ดูจากตรงไหนว่าเขาพร้อมจะเป็นแม่หรือ
ผมฟังจากสิ่งที่เขาพูดแล้วฮะผมไม่ได้ดูจากตรงไหนเลยครับ
แม่เหรอคะ
ผมโกหกอยู่ครับ อย่าลืมผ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 มโกหกไม่ทันครับโอเคอ่ะ โอเคผมไปไม่ถูกเลยทีเดียว หงโยกคุณเป็นดีเจ
อืม
เขาก็เป็นดีเจทำไมอ่ะวงการเดียวกันเขาไม่ไม่ไม่คบกันเหรอครับ
หนูไม่ชอบเขาขี่มอไซค์อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูอยากให้เขาขี่หนูมากกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ
ล้อเล่นคือแบบ
ครับ คุณเลิฟกูรูทำตัวไม่ถูกคุณเลิฟกูรูทำตัวไม่ถูกเลยฮะ
หนู คือหนูอะชอบ
ก็คือคนขี่มอไซค์เขาก็ขี่เราเก่งเหมือนกันแหละ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ฮะ
ไม่ไม่
ก็มี skill การขับขี่เหมือนกันไหนใช่
เขาบิดเก่งนะ
นี่
ปิดหนูนมอะ
มอสก็เป็นดีเจเหมือนกันนะฮะแต่เปิดไฟ
ค่ะ ก็คือเปิดไฟให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสเขารู้จักกันมากขึ้นค่ะเพราะว่าเราก็เป็นดีเจเหมือนกันและที่บ้านมีสวนผลไม้เหมือนกันค่ะ
ครับ
เฮ้ย
อ่าเขาปลูกเขาปลูกคุณปลูกอะไร
เราอยู่ที่ไหนอะ
ปลูกทุเรียนครับ
ปลูกทุเรียนคุณปลูกอะไรฮะ
ทุเรียนแล้วก็เงาะค่ะ
ว้าว
เอ้าคุณอยู่จังหวัดอะไรคะ
สุราษฎร์ค่ะ
อ๋อนี่ทุเรียนใต้นี่
ทุเรียนอะไรคะ
ตะวันออกครับ
นี่จันทบุรี
จันทบุรีครับ
อร่อย
เอานั่นไง
อร่อยเลย
อ่าแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้รายการดินดำน้ำชุ่มก็
เด็ดเด็ดเด็ด
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วฮะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละคนละ
เราจะมาคุยเรื่องการปลูกเงาะทุเรียนกัน ฟิล์มคุณเปิดไฟ
คือหนูอะเป็นคนจันทบุรีเหมือนกัน
ไอ้ยะ
อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองครับ
อ๋อ นึกว่าอยู่อำเภอท่าใหม่
อืม
เขาบอกคนท่าใหม่แซ่บสมชื่ออะไรอย่างนี้
เหรอ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอยู่
คือใช่ท่าใหม่ไม่มีท่าซ้ำเลยคนท่าใหม่ไม่มีท่าซ้ำเลย เยี่ยมไปเลย
ใช่ แต่ว่าโอเคอยู่อำเภอเมืองเหมือนกัน
ครับ
อยู่แถวไหนคะ
อยู่ตัวเมืองเลยครับแถวศาลหลักเมืองเลย
อ๋อ ไม่ไกลอยู่แถวโรบินสันใกล้กัน แล้วก็เขาปลูกทุเรียน หนูขายทุเรียนทอด เออ คือถ้าสมมติมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ย หนูว่ามันน่าจะมีแบบ
คือประทานโทษฮะคุณหาแฟนหรือคุณสมัครงานฮะ
ไม่ใช่ คือเวลาหนูหาแฟนอะหนูก็ต้องคิดต่อยอดว่าเขาจะมา คือแบบเราช่วยอะไรเขาได้แล้วเรา แล้วเขาก็มาแบบเหมือน merge อะไรกันได้อย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้สาวๆคนไหนที่ชอบผู้ชายคนนี้นะฮะ เดี๋ยวคุณพูดเลยว่าฉันปะยางเป็นเผื่อจะได้เขามีมอเตอร์ไซค์
บอกอะไรเขานิดนึงได้ไหมคะ
คุณ เชิญเชิญฮะ
หนูเป็นนักข่าวเวลาน้อย แต่ถ้าพี่สนใจหนูสักหน่อยนะคะ หนูเขียนใบลาเลยค่ะ
อ่า
พร้อมลาออกอย่างเงี้ยเหรอ
ลาลากิจค่ะ ลากิจไปศึกษาดูใจกันน
ลากิจ ฮะ
อ๋อลา
ะ
กล้วยคุณก็เปิดไฟไว้เหมือนกัน
ใช่นะ เพราะว่าพี่แจ็คนี่แบบ taste ของหนูเลย หนูชอบผู้ชายมีเครา แล้วก็อายุมากกว่า เออแล้วแล้วหนูอ่ะเป็นคนชอบแบบ biker เพราะว่าหนูอ่ะชอบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ชอบขี่อย่างอื่นเหมือนกันนะคะ
ว้าว
โอ้ยมีแต่พวกชอบขับขี่
อ่าชอบการขับขี่หมูหวานคุณเปิดไฟไว้
ค่ะน้าเนกเมื่อช่วงเช้านี่คือแบบสไลด์ใน Facebook แล้วก็ขึ้นมาว่า ราศีใดจะได้ของใหญ่ของโต
อ๋อเหรอ
สีหนูค่ะ
อ่า ไปสิบศึกสิบสองราศี วันไหนนะศึกสองราศี
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เออรอพรุ่งนี้เถอะครับอ่ะ
เออ
นะ
ราศีใดจะได้ของใหญ่ของโต
ใช
อ่ะ
่
ปรากฏว่า
ก็จะอ่าปรากฏว่าวันนี้เจอแล้ว
อ่า
เขาเดินมาบนหน้าผากเขาเนี่ยก็ขึ้นมาเลยค่ะว่าเกิดมาเพื่อหมูหวาน
อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานเขากำลังจะตบกับหนูนะนะ
อ่า
โอ้เอา
เพราะว่าแย่งกันอยู่
เอาเอาตบกันแล้วครับผม
สบายแล้วทีนี้
ใช
อยากถามคุณพี่เขาหน่อยค่ะ
่
อ่ะเชิญครับ
ถ้าอยากให้พี่หลงต้องใช้ถนนกี่สายคะ
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะนี้ได้ไหมฮะ
ก็คือไม่ต้องใช้ Google Map ไง
อืม
ก็หลงเหมือนกัน
เออ
โอเค สาวโสดเหลืออยู่ในมือคุณทั้งหมดเก้าคน
จ้ะ
และเราต้องทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เพิ่มอีกสักหน่อย
ค่ะ
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งดับไฟดีกว่า
อ่ะชมเลยค่ะ